สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แม่ฮักบักหลาน้อยมานะเพชรบ้านแพงครับผม ผมนพภูผาครับพี่น้อง <coughs> คุยกันเริ่มเอ่ออาการดีขึ้นแน่เริ่มได้อัดคลิปอัดหยังนะครับเนาะเมื่อคืนเล่นอยู่สระแก้วพี่น้องมานะชัยและทีมงานและสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่สระแก้วนะครับ จังหวัดสระแก้วที่ติดฝั่งเอียงเกาะกัมพูชาไปทางพุ่น <coughs> แต่แปลกใจ แปลกใจแฮงเป็นหยังอยู่ดีๆ ตอนนั้นเราเบิ่งเราเบิ่งเอ่อแพลนแต่ละมื้อแต่ละมื้อของสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าเล่นอยู่ไสอยู่ไสบ่มีระยอง แต่มื้อนี้มีระยองแหมมื้อนี้ลงมาบ้านค่ายเล่นอยู่ระยอง โอ้ตายห่าเลยอะเป็นหยังคือเป็นแบบนี้ โอ้ตายตายตายภูผาก็เฝ้าฝันใฝ่ฝันว่า ถึงเวลาสิต้องไป แต่บัดมาเจอช่วงตัวเองป่วยอีก โอ้ย ขับรถสิไปไกลมันก็จั่งใดอยู่ ต้องขอโทษขออภัยหลาย ๆ เอาไว้ให้ภูผาร่างกายดีที่สุดก่อนนะครับเนาะภูผามาอัดคลิปนี้บอกมาบอกกล่าวว่าจริง ๆ อยากไปหาน้อง แต่บัดห่านี้เวลาและทุกสิ่งทุกอย่างมันยังบ่อำนวยกับภูผา กับนพภูผา ต้องขอโทษหลายๆขอโทษ เอฟ ซี น้องขอโทษพ่อๆแม่ๆตั้งใจอยากสิไปอัปเดตอยู่ อยากสิไปถ่ายรูปกับน้องอยู่นะครับเนาะ เอาไว้ให้ภูผาดีขึ้นอีกจักหน่อยก่อนเนาะครับเนาะ <coughs> จั่งใดจั่งใดเพิ่นก็สิได้แวะได้เวียนมาอยู่แล้วล่ะบ่ต้องห่วงภูผาคิดว่าได้ไปสู่จังหวัดนั่นแหละ เพิ่นได้ไปสู่จังหวัด เดี๋ยวก็ <coughs> บ้านกำลังเช็คเอาท์นี่แหละครับ <coughs> เอาไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่นะครับ เขาก็อาจสิวนกลับมาอยู่คือเก่าแหละ เพราะว่าดนตรีหมอลำระดับประเทศ วงใหญ่ปานนี้เดี๋ยวเพิ่นก็สิมี <coughs> คนจ้างมีคนหยังอยู่แล้วบ่ต้องห่วงนะครับ ส่วนของเราเดี๋ยวเรารักษาตัวดีดีก่อน ไว้ไป เจอกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ จั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆที่ยังบ่ได้ไปหาน้องนะครับเนาะ หวังว่าที่สุ คนเพิ่นสิเข้าใจภูผา <coughs> นี่แหละ ถึงสิอยู่ไกลกันปานใดก็หัวใจก็ยังคิดฮอดกันคือเก่า บ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี เอฟ หยัง เราก็ยังคิดฮอดคือเก่าตลอดเวลานะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นกำลังใจให้เราช่วงเราบ่สบาย ช่วงเราป่วย <coughs> ถามภูผาเป็นจั่งใดหายดียังเพิ่นว่า <coughs> ช่วงหลังหลังมาก็ดีขึ้นแล้วล่ะพี่น้องดีขึ้นอยู่ ก็มีบางบางเวลา <coughs> มันดัน มันดันขึ้นมาอยู่ บางเวลามันดันขึ้นมาอยู่ เราก็หายใจลึกๆเอาก่อนที่มันสิขึ้นมาตรงคอหอยคางเรานะครับ นั่นแหละ ก็สู้ต่อไป สู้ตลอดเวลานะครับเนาะ เพื่อความแข็งแรงของร่างกาย บักหล้าน้อยเราฟ้อนม่วนม่วนหวานหวานเมื่อคืนนะครับเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งกันเลยครับ ถ้าจั่งใดก็ฝากติดตาม มานะเพชรบ้านแพง ภูผา Channel ต่อไปครับผม ไปเบิ่งบักหล้าลำกัน
สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับวันนี้ทำการแสดงอยู่ที่นะครับที่หนองสระแก้วนะครับ
ส่งงานต้อนรับพีทีนครเมืองยโส สาวหมอลำจากจังหวัดยโสธร
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กด Subscribe กดคอมเมนต์ให้ภูผาอาจสิบ่ได้เด่นบ่ได้โด่งบ่ได้ดังอิหยังสำหรับคลิปแต่ละคลิปของภูผานะครับเนาะ เราติดตามน้องเราคุยข่าวน้อง เป็นจั่งใดแต่ละมื้อแต่ละ day เป็นจั่งใดติดตามตลอดเวลาหวังว่าพ่อๆแม่ๆเข้าใจอยู่แล้วนะครับเนาะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ